อาชีพอย่างผมมันต้องหลอทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบอ้าวอยู่เลยทุกคนเปล่าครับผมไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่นักสืบแต่ผมเป็นนักตมมจตื่นพี่ชื่ออะไรอ่ะเอ,าเอราชื่อจริงเหรอหน้าตาเซ่อซ่าแบบนี้ย<ด>ลูกค้าผมเองพกอาวุธมาหรือเปล่าชูมือยกชายเสื้อขึ้นสูงอีก เอมันสเห็นหัวลมเแล้วเนี่ยเทียนปะเนี่ยฮะเข้าเรื่องเลยแล้วกันโดนลุงนีเบี้ยนี่อ่ะลุงนีเป็นใครแฟนเก่าฉันเองอ้พี่ปล่อยผมเฮ้พี่ปล่อยผมปล่อยผมพี่พี่ปล่อยผมและแฟนเก่าเบี้ยนี่คลาสสิกจะให้หลอกผู้ชายอย่างไอ้เพชเราต้องรู้ทุกคำพูดและความคิดของมันโดยการอ่านปาก ที่เพชรรักพี่หนกมากขึ้นทุกวันทุกวันก็เพราะพี่หนกใจกว้างใจดีเหมือนน้ำทะเลเลยไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิงเออใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อแต่เราต้องหาทีมช่วยคนแรกสาวใหญ่ลูกไฮโซสเสน่ห์พรวพราวแคชเชียร์เชคของเพชรเนี่ยอยู่บนห้องเดี๋ยวคืนนี้ค่อคยไปเอาเนาะสมาชิกแก๊งคนที่สองพี่ชายพี่เองชื่อโจนโจน,โจนภาษาอังกฤษเหรอโจนภาษาไทยนี่แหละขโมยขโจนอะ าตามกันออกมาจากคหมาป่าย่างไอ้เพชรที่มันคิดแต่จะเข้าไปขยําแกไม่คิดระแวงหรอกว่าแกะจะหลอกมันหรือเปล่าน้องโง่มากเลยเนาะที่โดนผู้ชายหลอกอย่างว่านะคนอยู่ในสนามจะไปอ่านเกมออกได้ยังไงแล้วอย่างพี่ไว้ใจได้ใช่ไหมเธอยังช เราจะใช้โรงแรมนี้เป็นที่หลอกไอ้เพชรเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการกันสวัสดีครับพี่แซมพี่แซมพี่เห็นใช่ไหมอืมชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือแต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก